มันถ่าย portrait ออกมาได้ดีจริงๆ เหมือนมือถือในระดับราคาแบบ สองหมื่น สามหมื่น เลย ตัวนี้ก็สามารถที่จะจัดการนะคะ ขอบผมอุ้มเนี่ยออกมาได้ถือว่าสวยงามดีเนาะมีในส่วนที่เป็น Vlog อ่าคุณสามารถที่จะถ่ายวิดีโอสั้นๆทำตามเขาได้เลย สามารถที่จะใช้งาน ห้าจี ได้ทั้ง สอง ซิมเลยสำหรับกล้องเจ้าตัวนี้นะคะ จะมากับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ถ้าคุณคิดว่า ห้าพัน เยอะแล้ว xiaomi บอกว่า เฮ้ย ไม่พอ เอาไปเลย หกพัน มิลลิแอมป์ จัดหนักมาตั้งแต่ต้นปีนะคะสำหรับ xiaomi ค่ะ ด้วยการเปิดตัว Redmi 9T และก็ Redmi Note 9T แต่วันนี้ค่ะอุ้มจะมาโฟกัสที่ตัวนี้นะ Redmi Note 9T เพราะมันขึ้นแท่นเป็นมือถือ ห้าจี ที่ราคาเบาที่สุด ตั้งแต่มีการเปิดตัวมาในประเทศไทย และเดี๋ยวตอนท้ายอุ้มจะมีตัว Redmi 9T ค่ะ ให้ชมกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกที่อุ้มชอบมากที่สุดของเจ้าตัวนี้ก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองอ่ะก่อนจะไปดูกันต่อไปดูสเปคกล้องทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกันนิดนึง ดูจากสเปคของกล้องแล้วเป็นไงบ้างคะ ก็มีความคาดหวังอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหม แต่พออุ้มเอาไปใช้งานถ่ายจริงๆ เฮ้ย มันดี มันดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ ตัวกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลใช่ไหม แล้วมีเลนส์ depth สองล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้อีก สอง ล้านพิกเซล อ่ะ ไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่านะคะ เออ โหมดที่อุ้มประทับใจสุดเลย ก็คือ Portrait มันถ่าย Portrait ออกมาได้ดีจริงๆ เหมือนมือถือในระดับราคาแบบ สองหมื่น สามหมื่น เลย ดูตัวอย่างภาพนี้นะคะ การจัดแสงของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ เอ ไอ มาให้ มันมี เอช ดี อาร์ มาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจัดการเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยได้สวยงามนะคะ แล้วก็จัดการความเบลอระยะเบลอเนี่ยออกมาได้สวยเลยทีเดียว มีหลายๆภาพนะคะที่ถ่ายแล้วแบบ เฮ้ย ดูดิ เนี่ย ตรงขอบๆนะคะ ตรงผมอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถจัดการออกมาได้ดี หน้าเรานะคะ ก็ทำออกมาได้ถือว่าสวยเลย นี่หลายๆภาพที่ทำออกมาได้แบบ สวยมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเลยแหละในความสามารถของเอ่อการทำ Portrait Mode นะคะ ด้วยมือถือเครื่องนี้ และที่สำคัญค่ะ ในโหมด Portrait นะ มันจะสามารถที่จะปรับนะคะ ค่า F ได้ คุณต้องการแบบให้มันเป็น F กว้างๆหรือ F แคบๆนะคะ ต้องการให้หลังเบลอขนาดไหนก็สามารถที่จะปรับแต่งได้จากตรงนี้การถ่ายทั่วๆไปเป็นยังไงบ้างนะคะ แอบนิดนึง แอบเสียดายนิดนึง มันไม่มีเลนส์ ultra wide เออ แต่ว่าถ้าคุณใช้เลนส์ปกติในการถ่ายจะให้กว้างก็ต้องถอยหลังเอาอะเนาะ อันนี้ก็ตามหลักการกับความจริงอะนะคะ แต่ว่าการจัดการของภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็จะมีบางภาพเนาะที่เป็นแบบเนี่ยอุ้มถ่ายมานะคะ ภาพอย่างเงี้ยจะเป็นภาพที่เป็นความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล คุณสามารถจะคลิกเข้าไป แล้วสามารถที่จะ double click เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้กลายมาเป็นภาพ ที่เป็นเต็มเต็มภาพอะเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ยังไง ภาพ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะ คุณถ่ายเสร็จนะคะ เช่นคุณอยากจะ crop แค่บริเวณตรงตรงตรงซานตาคลอสตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่ crop เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ crop ไปใช้งานต่อได้เลยเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเดินเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะถ่ายในบริเวณนั้นๆ อันนี้คือสำหรับกล้องหลังเนาะ เลนส์ macro เป็นไงบ้าง อ่า เลนส์ macro ค่ะ นี่ สวยนะ ถ่ายออกมาได้แบบ ถือว่ามีมิติได้ดีมากนะคะ แล้วก็ถ่ายใกล้ๆเนี่ยทำได้ดีเลย อ่ะ ให้ดู อันนี้คือเลนส์ macro สองล้านพิกเซลของเขานะคะ ก็ทำงานออกมาได้ดี ทั้งการถ่ายวัตถุแบบใกล้ๆ รวมทั้งการถ่ายพวกแบบดอกมงดอกไม้เห็นไหมสวยทุกภาพเลยนะคะ โหมดกลางคืนบ้าง โหมดกลางคืนเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Night Mode นะคะ เอ่อ ก็ยังมีบางภาพที่ยังรู้สึกว่ามันวุ้นๆนิดนึงนะคะ noise ก็ยังรู้สึกว่าแอบเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ถือว่าดันเรื่องของแสงออกมาเนาะ ให้สว่างมากยิ่งขึ้น เทียบกับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าทำได้โอเคค่ะ สำหรับเรื่องของ Night Mode กล้องหน้าค่ะ กล้องหน้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อุ้มว่าทำออกมาได้สวยดีนะคะ อ่ะให้ดูอันนี้ ก็คือสามารถที่จะตัดขอบเนี่ย อย่างผมอุ้มเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากมากๆสำหรับมือถือนะคะ เพราะว่ามันชี้ใช่ไหม ตัวนี้ก็สามารถที่จะจัดการนะคะ ขอบผมอุ้มเนี่ยออกมาได้ถือว่าสวยงามดีเนาะ แล้วก็ทำเรื่องของด้านหลังเนี่ยเบลอได้อย่างธรรมชาติ เบลอได้อย่างมีมิติ เออ อุ้มว่าตัวนี้เก่งที่ เอ ไอ อ่ะ เออ แล้วก็มันก็สามารถที่จะทำให้ภาพนะคะ มันดูสวยงามขึ้น แล้วก็จะมีโหมดต่างๆ เช่นอันนี้นะคะ ต้องการจะทำให้มันเป็น Cinema Mode มันก็จะมีการแบบทำเป็น สิบหกต่อเก้า เนาะ แล้วก็ด้านบนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขอบดำมาให้ มันก็จะเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อ่า ทีนี้เนี่ยที่โหมดกล้องนะคะ นอกจากที่อุ้มเล่ามาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ เอ่อ โหมด Pro เนาะ โหมด Pro ตัวนี้ Pro เนี่ยสามารถที่จะถ่ายที่ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra เอช ดี ได้ด้วยนะคะ รวมทั้งค่ะก็ยังมีนะคะ อันนี้คือกลางคืนที่อุ้มลองให้ดู สี่สิบแปด ล้านพิกเซล คืออันนี้ที่อุ้มลองถ่ายให้ดูเช่นเดียวกันเนาะ เพิ่มเติมนะคะ ยังมีในส่วนที่เป็น Vlog อ่า คุณสามารถที่จะถ่ายวิดีโอสั้นๆทำตามเขาได้เลยง่ายๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆ วิดีโอเคลื่อนไหว slow motion เอกสาร พาโนรามา มาให้สำหรับส่วนของที่เป็นวิดีโอ เอาเป็นว่านะคะ งานถ่ายภาพเนี่ย อ้อ วิดีโอถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะคะ ที่ความละเอียด สามสิบ เอฟ พี เอส
ตอนนี้นะคะกำลังหนาวมากเลยเหมือนอยู่เกาหลีเวลาแดดออกค่ะ แต่ว่าจริงๆอุณหภูมิก็คือ ร้อนจริงๆ ประเทศไทยตอนนี้นะคะ อ่ะลองเดินให้ดู อันนี้คือเดินปกติเลย อุ้มรู้สึกเลยว่าตัวนี้เนี่ย มีความนิ่งมากๆนะคะ ของตัว กันสั่น กล้องหน้ากันบ้างนะคะ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือระยะ ระยะนี้สุดแขนของอุ้มนะคะ แล้วก็เดินปกติเลย ระยะแอบแคบไปนิดนึง แต่อุ้มว่ากันสั่นเนี่ยทำได้ดีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย
โดยรวมอุ้มรู้สึกว่ากล้องหน้ากล้องหลังตัวนี้ทำออกมาได้เกินราคา แล้วก็ใครที่ชอบถ่ายภาพด้วยเป็น portrait นะคะ แล้วก็ชอบให้แบบหน้าเราสมจริง แต่ว่าหลังเบลอมีมิติตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้เก่งมากๆ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เย้ไปดูกันต่อที่เรื่องของ performance กันบ้างนะคะอ่าคือตัวนี้นะคะมันมาพร้อมกับชิปเซตที่เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ซึ่งสื่อนอกเนี่ย test กันมาหลายครั้งและว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีความใกล้เคียงกับตัวฝั่งพี่มังกรเนาะ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี มากๆ อาจจะมีเหลื่อมล้ำดีกว่า มีอ่อนกว่านิดหน่อยในบางส่วนนะคะเออโดยรวมหลังจากที่มาใช้งานเนาะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นชิปเซ็ต ห้าจี แล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานนะคะ ห้าจี ได้ทั้ง สอง ซิมเลย ส่วน performance นะคะหลังจากที่มา test เนี่ยอย่างเอามาเล่น อาร์ โอ วี แบบนี้นะคะ ก็ไม่สามารถจะปรับนะคะเป็น High Frame Rate ได้ ก็มันจะจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะคะ แต่อย่างที่สังเกตเห็นอยู่ตอนนี้คือมันนิ่งมากๆ แล้วก็อุ้มสามารถที่จะวิ่งถอยหลังวิ่งเดินหน้าเนี่ยได้เร็วดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบกระตุกเลย เอาจริงจะบอกว่าทำได้ลื่นมากๆนะกับเจ้าตัวนี้ค่ะสำหรับแรมนะคะ แรมตัวนี้เนี่ยจะให้มา สี่กิกค่ะ มีให้เลือก สอง แบบนะคะ ก็คือรุ่นที่เป็น ROM เอ่อ หกสิบสี่กิกกับรุ่นที่เป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อุ้มว่าใส่มาแล้วก็เลยทำให้ตัวนี้มันครบเนาะ ก็คือแบตเนี่ยให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีระบบ fast charge มาให้ด้วยที่ สิบแปด วัตต์ แบต ห้าพัน ของเขานะคะ ถูกพัฒนามาเนี่ยสำหรับใช้งานรองรับเนี่ย เอ่อ ห้าจี แบบเต็มๆเลยเนาะ ก็คือถ้าคุณใช้งาน ห้าจี เนี่ย อุ้มว่าอยู่ได้ประมาณแบบ สอง วัน ซึ่งจากมือถือปกตินะคะ <laughs> ที่ใช้ ห้าจี เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยยังลำบากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยถือเรียกว่าจัดการเรื่องของแบตได้ดี แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้ใช้งาน ห้าจี อุ้มว่าอยู่ได้ถึง สาม วันเลยสำหรับเจ้าตัว Redmi Note 9T ตัวนี้นะคะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งลำโพงดีมากคุณลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็น Dual Speaker นะคะ ให้เสียงที่ดังกระหึ่มเนี่ยเหมือนที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ เสียงดีเลยนะคะ ก้องกังวานดีเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยแหละ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะที่สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะมีมาให้อยู่ข้างๆนะคะ อยู่แบบนี้ก็คือเป็นปุ่มปุ่ม power นั่นแหละ พร้อมกับสแกนลายนิ้วมือไปด้วยเลย มันก็เลยจะสามารถกดเข้านะคะ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ เวลาสมมุติแบบเรารีบๆรีบๆจะมากดนะคะ ก็กดแล้วก็สแกนเข้าเลยเร็วดี เออว่าชิปเซ็ตดีอะตัว แปดร้อย ยู เนี่ย อุ้มว่าใกล้กับ เจ็ดหกห้า จี มากๆจริงนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องของความร้อนเนาะ มันก็มีอุ่นๆบ้างอะค่ะ ตรงช่วงบริเวณชิปเซ็ตเขานะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ตอนนี้เล่นผ่านไปกี่นาทีแหละ ประมาณเกือบเกือบแปดนาทีค่ะ
I always get What I want.
เห็นไหมเห็นไหมจังหวะถอยหลังก็ยังถือว่าดีเลย และอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ซึ่งจากเดิมนะคะที่เป็น สองจุดหนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหม สองจุดสอง ตัวนี้ก็ช่วยในการประมวลผลได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับตัว Redmi Note 9T ตัวนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับราคาเริ่มต้นอุ้มว่า น่าสอยมาก ใครจะเอาไปเล่นเกม ใครจะเอาไปถ่ายรูปนะคะ อย่างที่บอกไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเอาทั้งสองตัวเนี่ยมาเทียบกันให้ดูนิดนึงว่ามีอะไรที่เหมือนกันหรือมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะอ่ามาเริ่มจากการดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ทั้งสองตัวนะคะจะมากับหน้าจอขนาดใหญ่เนาะเป็น หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ Full เอช ดี Plus นะคะสำหรับสำหรับเรื่องของความละเอียด จะมีแตกต่างกันแค่บริเวณของกล้องหน้านะคะ Redmi Note 9T ค่ะ ก็จะมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้เนาะเป็นหน้าจอแบบ dot display ส่วนเจ้า Redmi 9T นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าเนี่ยจะถูกวางแบบ dot dot display ลงมา แต่ความละเอียดเท่าๆกันนะคะมามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยสำหรับอุ้มเนี่ยขอมอบรางวัลให้กับฝั่งเจ้านี่นะคะ Redmi 9T สวยดีอะ่ะ แล้วเขามีหลายสีให้เลือกมากๆ วัยรุ่นมากๆนะคะ ส่วนการวางกล้องอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณชอบเลย ชอบกลมๆแบบนี้นะคะ หรือว่าชอบแบบเป็นแนว พื้นผ้าแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ตัว พูดถึงกล้องของตัว Redmi 9T นิดนึงละกันสำหรับกล้องเจ้าตัวนี้นะคะ จะมากับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวนะคะสำหรับกล้องหลัง แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้อย่างที่บอกไปอยู่ตรงนี้ ก็คือกล้องหลังเนี่ยจะมีเพิ่มนะคะ ในส่วนของเลนส์ที่เป็นเลนส์ Ultra Wide มาให้ เพราะฉะนั้นใครต้องการจะถ่ายภาพในมุมกว้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างค่ะ ดูแบบนี้เนาะ ดูแบบเฮ้ยใกล้เคียงกันมากเลย น้ำหนักจริงๆก็ใกล้ๆกันนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่เวลาถือจริงในมือจะจะบอกว่าอุ้มรู้สึกว่าฝั่งฝั่งเจ้า Redmi Note 9T นะคะ น้ำหนักเบากว่าสำหรับเรื่องของการถือนะคะ เรื่องของความรู้สึก แต่ว่าตัวนี้ตัวสีส้มอันนี้นะคะ Redmi 9T จะมากับแบตขนาด หกพัน ถ้าคุณคิดว่า ห้าพัน เยอะแล้ว <laughs> xiaomi บอกว่า เฮ้ย ไม่พอ เอาไปเลย หกพัน มิลลิแอมป์นะคะสำหรับตัว Redmi 9T ค่ะ ก็เรียกว่าใครที่ชอบแบตอื่นๆ ก็เหมาะสำหรับเจ้าตัวนี้ ทั้งคู่นะคะจะเป็นใช้พอร์ตเนี่ย ยู เอส บี ซี เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นรูเสียบหูฟัง ตัว Redmi 9T เนี่ยรูเสียบจะอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนตัว Redmi Note 9T เนี่ยรูเสียบหูฟังจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัว Redmi 9T ค่ะจะมี เอฟ เอ็ม มาให้ คุณเสียบ headphone นะคะ แล้วก็สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้ การรองรับนะคะในส่วนของ Netflix เนี่ยก็สามารถที่จะดูแบบ แอล วัน ได้ทั้งสองตัวเลยก็คือที่ระดับ Full เอช ดี นะคะ ส่วนเรื่องของ Performance เป็นยังไงบ้าง ตัว Redmi 9T เนี่ยจะมาพร้อมกับนะคะชิปเซตที่เป็น Snapdragon หกหกสอง แล้วก็ ทั้งคู่นะคะจะรองรับการชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์มาให้ แต่ว่าในกล่องเนี่ยจะเป็นที่ชาร์จที่แถมมาให้คือ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะคะเอาเยอะกว่าอีกเออเอาเข้าไปนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของ แรม นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งสองแบบก็คือแบบที่เป็น แรม สี่ แล้วก็ แรม หก นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการ แรม แบบไหน ถ้า แรม สี่ รอม ก็ หกสิบสี่ กิก ถ้า แรม หก รอม ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะสำหรับตัวนี้นะ Redmi 9T ค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สีสีประกอบไปด้วย Carbon Grey นะคะ Twilight Blue Sunlight Orange นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสี Ocean Green นั่นเองค่ะ ราคาราคาเป็นยังไงบ้างค่ะ ตัว แรม สี่ ROM หกสิบสี่ กิกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัวรุ่นที่เป็น ROM หก กิก แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับตัว Redmi 9T ตัว Redmi Note 9T นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่นที่เป็น แรม สี่ ROM หกสิบสี่ กิกนะคะ แล้วก็ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่นที่เป็น แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะคะ Nightfall Black นะคะ กับอีกสีหนึ่งคือ Daybreak Purple ค่ะ ก็จะเป็นสีออกม่วงๆนิดนึงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณและสำหรับตัว Redmi Note 9T นะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับ ห้าจี อย่างที่บอกไป แล้วก็เป็น ห้าจี Standby ทั้งสองซิมเลยนะ คุณสามารถใส่ได้ทั้งสองซิมใช้งานด้วยกันได้ค่ะ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆกับราคานี้ วางขายบนช่องทาง เจ ดี Central เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ด้านล่างสำหรับตัว Redmi 9T นะคะ ก็จะมากับกล้องหลังนะคะ ทั้งหมด สี่ ตัว ถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็น เอ ไอ Quad Camera แล้วก็เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยอ่ะ ถ่ายพอร์ตทง portrait อะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ถือว่าโอเคดีเลย แต่สำหรับคนที่ชอบถ่าย portrait อุ้มว่าฝั่ง Redmi Note 9T เนี่ยถ่ายได้แอบสวยกว่าหน่อยๆนะคะสำหรับแล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหน วันนี้อุ้มฝากประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า ข้อมูลเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวอุ้มใส่ไว้ใน description ด้านล่าง วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ